สวัสดีรอบดึกๆ ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยตีหนึ่งสี่สิบนาทีแหม่ คลิปนี้น่าจะลงให้ตอนเช้านะครับ มีคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แน่นอนนะครับ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิป คลิปเด็ดคลิปดังคลิปดีนะครับ Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok ก็พร้อมที่จะเก็บเรื่องราวแล้วเก็บขมวดให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้นะครับน้องฐิสาก็มาออนอยู่ประมาณสักสองทุ่มกว่าๆเนาะนะครับ แล้วก็จบก็เลทเวลาไปนิดนึงเกือบสี่ทุ่ม ความจริงน่าจะจบประมาณสักสามทุ่มครึ่ง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับติดลม นานๆมา พี เค แล้วปรากฏว่า พี เค พี เค ครั้งนี้แหม่เป็นแมตช์ดุเดือดมากนะครับ ใครได้ดูก็น่าจะรู้นะครับ แต่ผมไม่ได้เจาะประเด็นเรื่อง พี เค อะไรยังไงมากเท่าไหร่นะครับ โดยรวมนะครับ โดยบริบทของน้องฐิสาวันนี้มีคนเข้าชมอยู่ประมาณ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย ถือว่าสูงกว่าปกตินะครับ ส่วนมากจะอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เนาะ วันนี้น้องก็ยังบอกเลยว่า โอ้ วันนี้นะครับทำไมคนมาเยอะจัง แล้วแข่งแมตช์ พี เค ก็ดุเดือดนะครับ เจอใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ พี เค อยู่สองช่วงเนาะ ช่วงแรกก็เจอกับ กลุ่มสาวๆเนาะนะครับ แมตช์นี้ก็เอ่อแมตช์แมตช์นี้นะครับสาวสองสาวสามสาวหนึ่งหนึ่งนายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าก็ พี เค สนุกอยู่เหมือนกันเนาะสามลุมหนึ่งก็แบบ อ่ะนะครับอ้าวส่วนภาพทางด้านเอ่อซ้ายนะครับจะเป็นภาพของน้องกันนะครับ วันนี้ออกเป็นสองช็อตเนาะนะครับช็อตแรกเป็นของนี่น้องฐิสาช็อตที่สองเป็นของแฟนคลับนะครับ คือบรรยากาศหลังจากงานแสดงแสดงอะไรครับ แสดงที่สุพรรณบุรีนะครับเหล่าแฟนคลับก็ไปอยู่หลังเวทีแล้วก็ ไปร่วมจับไม้จับมือไปร่วมพบปะพูดคุยเซลฟี่นะครับ คือน้องกันงานแสดงมีเยอะนะครับ งานแสดงแบบเอ่อคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับหรือว่าคอนเสิร์ตอันนี้ก็เป็นงานแสดงบนเวทีเนาะนะครับ อย่างที่เราเห็นเห็นก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำอยู่ สามสี่ คลิปนะครับ เป็นการแสดงนะครับศิลปวัฒนธรรมนะครับกับร่วมประกอบกับเพลงเนาะที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็มีอยู่ชุดอยู่หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดใส่สูทไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่อเห็นชุดนักเรียนกับอะไรนะนะครับ เป็นละครสั้นเนาะนะครับ ก็เก็บนำมาฝากนะครับอ่ะดูบริบทของน้องฐิสากันต่อนะครับ ก็พยายามจะขมวดนะครับว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้มันมีอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตารางงานผมก็ได้เอาลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็ว่ากันไปตามนั้น หลังจากงานเอ่อหลังจากงานเอ่อเขาเรียกว่าคีตะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอัดรายการของ Golden Song เนาะนะครับ ก็อัดอยู่ประมาณสักสี่วันค่อยว่ากันตามกันต่อนะครับ แต่วันนี้เราพยายามจะนำเสนอข่าวคราวของน้องฐิสานะครับ น้องฐิสาก่อนหน้านี้เรา มีการนำเสนอว่า ประมาณกลางๆเดือนน้องจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีมีอีเวนต์ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยนะครับวันกลางๆเดือนเนี้ยนะครับ ผมดูแล้วยังไม่มีการรับคำตอบ confirm มาแต่ที่เรารู้นะครับวันที่ยี่สิบกว่าๆที่เชียงรายนะครับน้องมีเอ่อเขาเรียกว่า อะไรนะ เป็นอีเวนต์เนาะนะครับที่เชียงรายอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยตามข่าวกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ายี่สิบกว่ามันยังไกลไปเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับตามภาพที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับปรากฏว่านะครับงานนี้นะครับวัน teaser ของรายการ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ teaser นี้เป็นรายการ นะครับเอ่อเชฟที่เราคุยกันเนาะเป็นรายการของคุณเสนาลิงซึ่งเดือนนี้กำลังจะออกนะครับฉะนั้นก็เลยเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฉะนั้นนะครับก็ยังไม่เป็นทางการเนาะนะครับเอ่อว่าใช้คำว่า เอ่อจะไม่เป็นทางการได้ยังไงก็มันออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับอ่ะนะครับมันก็เป็นเป็นที่ประจักษ์ก็แล้วกันนะครับว่า นะครับเอ่อสัปดาห์หน้าใช้คำว่าสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่า next week นะครับสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่ารายการจบปุ๊บเนี่ยมันจะมีท้ายรายการแล้วก็มีเรียกว่าเอ่อ teaser นะครับใครจะมาอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็เอา teaser มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นภาพประกอบเนาะในรายการมีใครบ้างครับเท่าที่ดูนะครับผมเห็นมีคุณแจ็คแฟนฉันคุณเสนาลิงแล้วก็น้องฐิสานะครับเอาที่ผมรู้จักก็แล้วกันก็ประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับวันที่เอ่อสิบกว่าๆนะครับก็ตามภาพตามข้อมูลที่ผมนำมาฝากนะครับก็ประมาณนี้กันก่อนเนาะนะครับแต่ของน้องกันนะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะครับช่วงนี้เป็นของน้องกันเดี๋ยววันที่สิบสี่นะครับสิบสี่และสิบเจ็ด นะครับตามช่อง YouTube จะเป็นของน้องกันนะครับแล้วก็วันที่เอ่อวันนี้วันที่เอ่อของน้องฐิสาก็จะเป็นสัปดาห์หน้าประมาณนี้นะครับส่วนลักษณะเนื้อหารายการนะครับก็ไม่ขอคุยดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรอชมนะครับรออีกประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เองเนาะนะครับก็คงไม่นานเกินรอฉะนั้นเลยเก็บเรื่องราวและขมวดมานำฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับข้อมูลทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรยังไงก็พร้อมที่จะเก็บและนำมาฝากนะครับสำหรับคืนนี้ผมก็ไปดูอยู่หลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแน็กชาลีเนาะนะครับที่มาคุยกับดาราช่องเจ็ดเนาะคุณแน็กชาลีขุยขิงนะครับเอ่อ ใครจียอนนะครับจียอนวันนี้ก็ พี เค เดือดอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ได้เก็บแล้วก็เอ่อไปนั่งดูใครเนี่ยไปนั่งดูชาลีไลฟ์สดเมื่อกี้อีกนะครับก็ประมาณนี้กันก่อนส่วนตะเข็บชายแดนก็ร้อนระอุอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้มานำเสนอนะครับตะเข็บชายแดนของเราก็เป็นเรื่องราวของ แม่ทัพนะครับใช้คำว่าแม่ทัพในกองหัวเรือก็แล้วกันนะครับ ก็ประเด็นหลักก็คือนะครับการนำเสนอเอ่อการเปิดพรมแดนไทยกับกัมพูชาแต่ปรากฏว่านะครับมันเป็นประเด็นร้อนเพราะสืบเนื่องมาจากว่านะครับไปกล่าวถึงบุกประเทศที่สามก็คือญี่ปุ่นนี่เองนะครับญี่ปุ่นมีอะไรยังไงเหรอครับญี่ปุ่นว่านะครับเออมีจะมีการผ่อนปรนอะไรยังไงไหมสำหรับการเปิดในกรณีที่นะครับจะส่งข้าวส่งของอะไรยังไงไปที่กัมพูชาส่งไปส่งกลับนะครับเออมันต้องคุยกันยาวนะครับมาคุยกันผ่านสื่อมันเหมือนว่านะครับเอ่อกองทัพกับรัฐบาลเนี่ยมันมันมันคนละ ใช้คำว่ามันคนละเส้นทางนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องมันต้องคุยกันดีๆเนาะนะครับก็ว่ากันไปตามนั้น ถือว่าเป็นกระแสของวันนี้นะครับก็การเมืองการเด่นนะครับส่วนข่าวผู้วิเศษนะครับสำหรับโหนกระแสกับรายการของคุณพุทธนะครับก็พยายามเจาะต่อเนื่องกันนะนะครับรายการ ผู้วิเศษแอบอ้างหมอดูหมอเดาอะไรต่างๆนานามากมายเนาะนะครับอย่างที่เราเห็นเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจักรพัฒน์ไม่คุณเอจักรพัฒน์ใช่ไหมนะครับที่ออกรายการโหนกระแสวันนี้นะครับก็พยายามออกมาเคลียร์เนาะตัวเองเนาะก็ยังไงยังไงก็เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากก็แล้วกันนะครับคลิปดีคลิปเด็ดช็อตเด็ดช็อตดังช็อตไหนที่มันเป็นประเด็นในโลกโซเชียลก็พร้อมที่จะเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะนะครับแล้วก็ ในประเด็นอื่นก็คงไม่มีแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีข่าวคราวอะไรยังไงเพิ่มเติมสำหรับ น้องกันกับน้องฐิสานะครับผมแอดมินทีธีรชัยจะขมวดให้อีกทีในการรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ